นะก่อนที่จะ กรวดน้ำรับพรก็จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา ปรารภ กิจกรรมทำบุญ ช่วงเข้าพรรษา ซึ่งนำโดย คุณหมอบังอรพิมพ์จันทร์ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบ้านยางวออีรวมด้วยอสม.ทุกท่าน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรม ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ของชาวพุทธ ช่วงนี้ญาติโยมอยู่ในช่วงกำลังลงนาดำนา ฉะนั้นบางทีก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้าง จริงๆแล้วทางวัดก็ปรึกษากับ ทางโยมที่มานิมนต์เหมือนกันว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะเลื่อนไปตอนเช้า ไปเพราะว่าช่วงเพลเนื่องจากวัดของเราบางทีก็ฉันบ้างไม่ฉันบ้างจะฉันตอนเช้าได้เยอะนะ แต่มาตอนเพลแต่มาฉันเยอะไม่ได้นะเจ็บท้องนะร่างกายไม่ค่อยรับ ถ้ามาช่วงเช้ามันจะฉันได้เต็มที่เลยนะ ถ้ามาเช้าโยมก็จะได้ทำงานของโยมได้ทั้งวันไปนาได้ ถ้ามากลางวันโยมก็ต้องเสียครึ่งวันหรืออาจจะไม่ได้ไปนาอย่างนี้ ฉะนั้นก็ฝากไว้นะปีหน้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปเปลี่ยนเป็นช่วงเช้านะ ดีสำหรับพระด้วย สะดวกแล้วก็ดีสำหรับโยมจะได้ไปทำงานส่วนตัวด้วยนะ แต่ญาติโยมอาจจะบางคนอาจจะ ไม่ค่อยสะดวกช่วงเช้าอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราตั้งใจว่าจะทำก็ทำได้เพราะว่า วัดป่าก็มีสองวัดป่าเนาะนะ เราก็ไปได้ วัดเราก็น่าจะมาได้อยู่มั้งนะ ใช่ป่ะคุณหมอ ของเราก็เป็นวัดป่าเหมือนกันนะชื่อไม่ใช่วัดป่าแต่ว่าต้นไม้มันเยอะ แต่เป็นแต่ก่อนไพรงามนี่ป่าแน่นอน ถึงจะวัดไพรงามจะไม่ขึ้นต้นด้วยป่าแต่ไพรเป็นป่าอยู่แล้วป่าสวยงาม นะฉะนั้นวัดของเราเป็นป่าแต่ว่าชื่อไม่ใช่วัดป่าไทรงามก็เกี่ยวกับต้นไม้นั่นแหละ ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะ ญาติโยมมาจะเห็นว่านะเย็นนะ บรรยากาศสภาพแวดล้อมน่าอยู่มาก ยิ่งช่วงเมษาที่ผ่านมา ร้อนมากนะร้อนอย่างมากเลย โชคดีที่ว่า วัดเราปลูกต้นไม้ไว้เยอะนะ อีก5 ปี10 ปี20 ปี30 ปีข้างหน้าเนี่ยต้นยางนาใหญ่ อาตมาคิดว่าความเย็นน่าจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าอาตมาปลูกให้เป็นป่านะอาตมาไม่ใช่ปลูก เอาแบบรถเข้าได้อาตมาปลูกแบบเป็นป่าเลยนะ แต่ว่าเหมือนกับภูเขาอ่ะ อยู่บนเขาคิชกูฏที่อาตมาเคยไปปฏิบัติเนี่ยจะเยอะมากต้นเล็กๆเนี่ย มันเกิดเองไม่มีคนปลูก ต้นใหญ่ก็ใหญ่ไปต้นเล็กก็พร้อมที่จะขึ้นมาแทนนะคือธรรมชาติถ้าเราไม่ไปตัดไม่ไปทำลายมันก็จะอยู่ด้วยตัวเองได้ เนื่องจากใบไม้ที่หล่นมาก็จะเป็นปุ๋ยนะอย่างดีเลย ฉะนั้นตามป่าตามเขาจึงเย็นมากอากาศเย็นกว่า ข้างล่างที่เราอยู่นะ Wat Sai Ngam ก็เหมือนกันแต่ก่อนต้นไม้ไม่ได้เยอะขนาดนี้ นะอาตมาคิดว่า อาตมาไม่มีเวลาที่จะไปอยู่ป่าขึ้นไปบนเขาเหมือนแต่ก่อนก็เลยคิดในใจว่าทำยังไง วัดเราจะเป็นวัดป่าหรือว่าทำวัดเราให้เป็นป่า นะตอนแรกก็ญาติโยมไม่เข้าใจ นะเพราะว่าญาติโยมปกติแล้ววัดต้องสะอาดต้องโล่งนะ เขาโยมเขาเข้าใจแบบนั้นแต่อาตมาก็พยายามอธิบายว่า นะวัดนี่ต้องรกนะเป็นป่ามันจะได้เหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิการ ประกอบทางจิตเนี่ย ถ้าไปอยู่แบบทั่วไปเนี่ยมันไม่เหมาะ นะบางวัดก็ลาดปูนจนไม่มีที่จะปลูกต้นไม้นะ ฉะนั้นหลายๆวัดก็มีปัญหาไม่เหมือนกัน ช่วงเมษาที่ผ่านมาญาติโยมคงเห็นว่าอากาศจะร้อนร้อนผิดปกติเลย นะฉะนั้นการที่ทางวัดได้ปลูกต้นไม้ ถือว่าเป็นการแก้นะ หรือว่าบรรเทาความร้อนของอากาศนะได้นะ โดยเฉพาะทางราชการ ก็จะมีหนังสือมาบอกให้ทางวัด พยายามเน้นนะทำวัดให้ร่มรื่นด้วยการปลูกต้นไม้เยอะๆนะประชาสัมพันธ์บอกญาติโยม นะส่วนตัดเราก็มีบ้างนะแต่เราต้องปลูกแทนนะ ปลูกใหม่เยอะกว่าเดิม ฉะนั้นการที่เรารักธรรมชาติ นะก็ทำให้เรา อยู่กับธรรมชาติได้นะ ญาติโยมบางคนเห็นต้นไม้ไม่ได้รกตัดอย่างเดียว เหมือนมาวัดตมาเนี่ยบอกให้โยมมาพัฒนาตัดของตมาตมาไม่เอาแล้วโยม มาตมาอุตส่าห์ปลูกกว่าจะโตเนาะโยมมาวันเดียวเรียบนะเตียนโล่งนะ ถูกใจโยมแต่ว่าสภาวะ วัดป่ามันไม่ได้บรรยากาศที่มันร่มรื่นมันจะหายไป นะ ฉะนั้นหลายๆอย่างต้องให้รกไว้อะนะ ยุงเยอะบ้างก็ไม่เป็นไร แต่อาตมาคิดว่า อย่างน้อยเราชอบแบบนี้นะ เคยอยู่ป่านี่มันดีมากเลยนะ ไปนั่งสมาธินี่เคยอยู่กรุงเทพเนาะอยู่วัดชนะสงครามนี่เรียนบาลีด้วย พยายามว่าจะเรียนไปด้วยนั่งสมาธิไปด้วยควบคู่กันไปเนี่ยนั่งไม่ได้เลย นั่งแล้วก้นร้อนนะ ดากห้อนไม่ออกนะ พอได้นั่งสมาธิแล้วดากห้อนแน่ นะ อาตมาว่าแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยวันนั่งสมาธิมันดีเนาะนะ นั่งสมาธิอย่างไรคือก้นห้อนคือว่านั่งบน ฐานไฟเนี่ย ห้อนปานนั้นเลย พอไปอยู่ป่านะ ไปอยู่ป่านี่ ต่างกันเลย จากการที่เรานั่งอยู่ในวัดในเมืองนี่นั่งไม่ได้เลยอากาศร้อนสภาพแวดล้อมมลพิษเยอะ ไปอยู่ป่าคนละเรื่องเลย เราแทบจะไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไปควบคุมจิตใจตัวเองธรรมชาติจะ หล่อหลอม ให้จิตใจเราสงบโดยง่าย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ความแตกต่างมันมี พอไปอยู่ บนเขาอยู่ในป่าเนื่องจากอยู่รูปเดียว นะปกติเขาคิชฌกูฏก็จะมีที่ท่องเที่ยว ปลายสุดคือผ้าแดง ซึ่งต้องเดินจากพระบาทมาเขาสองลูก แต่มาก็อยู่ใกล้ๆผ้าแดงนั่นแหละ พองานเสร็จมันจะเงียบมากมีนาเมษาพฤษภามิถุนา ช่วงนั้นเงียบนะ แต่มาขึ้นไปอยู่ใหม่ๆนี่แต่มากลัวผีมากนะย่านผีหลายไม่ออกเอาเคยอยู่สิมันบ่ย่านผีเลย ไปอยู่ป่าคนเดียวเลยโอ้ย่านแห้งไปเห็นพวกไม่ ขี้เห็นไหม จิตใจเจ้าของนะ หน้าตาที่แท้โอ้ยมันย่านผีจังสี่ตัวปะใด จิตใจที่มันกลัวตรงไหนให้ไปปฏิบัติตรงนั้นวิธีการฝึกสมาธิ ครูบาอาจารย์บางรูปท่านไปอยู่ป่าช้าบ้างไปอยู่ตรงไหนที่จิตของเราจะตื่นนะ โดยเฉพาะ อยู่ป่ามันจะมีสัตว์ป่ามีช้างมีเสือมีหมีมีหลายๆอย่าง ที่จะเป็นครูบาอาจารย์ ช่วยให้เราปฏิบัติ หรือว่านั่งสมาธิได้ง่ายขึ้นมันจะสงบได้ง่ายขึ้นของอาตมาก็เหมือนกัน ไปนั่งสังเกตดูมันจะคิดไปข้างนอกมันก็กลัวผีมันก็กลับมาอีก จะคิดไปอีกแล้วเนี่ยกลัวช้างกลับมาอีกนะ เราไม่ต้องไปบังคับเลยนั่งอยู่เฉยๆมาดูจิตของเราสุดท้ายมันลงมันสงบ โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปคุมอะไรทั้งนั้นเลย นี่วิธีการเคล็ดที่อาตมาไปได้มาว่าเราปฏิบัติมาหลายปีมันไม่สงบ นะเดินไปตรงนั้นตรงนี้บ้างเขาว่าเดินตรงเดินตามเขาลองดูก็ไม่ได้ไม่สงบอีก ฉะนั้นเคล็ดตัวเนี้ย ถ้าเราต้องการฝึกตัวเองให้จิตสงบที่มันคิดเยอะๆเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ย นะลองหาวิธีการนะของอาตมาต้องเอาแบบนั้น ให้มันนั่งแบบนี้สงบยากมากแต่ก่อนนะ พอเราไปอยู่สภาพแวดล้อมที่มันเงียบมันเย็น โดยเฉพาะบนเขาคิชฌกูฏนี่ถ้าเป็นช่วงมีนาเมษานี่นะมันจะเย็นมากนะถ้าเมษานี่ฝนตกมานี่แบบไม่ต้องอาบน้ำเลยนะ ฉะนั้น เราสร้างสภาพแวดล้อมในชุมชนของเรา ในบ้านของเรา ที่อยู่ของเราให้มันร่มรื่น ถ้าญาติโยมมีต้นไม้เป็นร่มมันก็จะไม่ต้องเปลืองพัดลม พัดลมแทบไม่ต้องเปิด เพราะว่าอุณหภูมิมันจะเย็นกว่า ข้างนอกนะ ญาติโยมพยายามมาพูดตลอดพระอาจารย์วัดเราเนี่ยจะเย็นกว่าข้างนอกประมาณ 3-4 องศานะมันจะต่างกันเลยเข้ามาจะเย็นทันที นี่คือบรรยากาศของวัดปฏิบัติ มันต้องบรรยากาศอย่างนี้ นั่งไปมันจะเย็นเลย พอที่มันสงบ มันเย็น แล้วนั่งสมาธิก็จะทำให้จิตเราสงบได้เร็วกายสงบได้เร็ว นี่คือสภาพแวดล้อมหรือว่าบริบทที่เราอาศัยอยู่มีส่วนสำคัญมากนะที่จะทำให้ นะจิตใจของเรานั้นไม่ร้อนจนเกินไป นะอันนี้คือคุณค่าของธรรมชาติคุณค่าของต้นไม้ แต่ถ้าเราปลูก พวกที่กิน ลูกได้พวกกล้วยพวกมะพร้าวนะต้นไม้หลายๆอย่างที่กิน ผลได้
พญาลูกตะเดียนมวยด้วย
ก็จะมีประโยชน์นะ เราได้ร่มด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือผลที่เกิดมาเหมือนมะขามเทศ นะปลูกทิ้งไว้ต้นสองต้นนี่ถึงเวลา นะออกลูกให้ได้รับประทานได้กินกันมันดีอย่างนี้ แต่มามีความสุขอ่ะบางทีแต่มาฉันข้าวนิมนต์แต่มาไปหาผลไม้ฉันตามวัด <laughs> เอาแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล้วยพวกมะม่วงเยอะแยะนะชอบคือใจเราชอบเห็นคุณค่าของธรรมชาติเห็นโยมตัดแล้วแต่มาเสียดายมาก แม้แต่โยมบางคนมาขอ อาตมาตัดพวกไผ่เนี่ย เราก็ไม่รู้นะเราก็ให้ตัดกลางคืนมาเนี่ย เขาแสดงเห็นว่าเขาเดือดร้อนพวกเทวดาที่เขาอยู่ในวัดนี่แหละ เพราะว่าต้นไม้เป็นวิมานของเขาเป็นที่อยู่ของเขา ฉะนั้นญาติโยมมาอาตมาจึงพยายามไม่ให้ตัดนะอาจจะแต่งกิ่งบ้างนิดหน่อยแต่จะตัดเยอะนี่ไม่อยากให้ตัดเพราะว่าแต่ละที่แต่ละแห่งนี่เป็นที่อยู่ของเขานะเป็นวิมานของเขาเรียกว่ารุกขเทวดา ฉะนั้นญาติโยมคนไหน อยากให้เทวดาอยู่ด้วย ปลูกต้นไม้ไว้นะ แต่ว่าอย่าปลูกต้นใหญ่ไว้ใกล้อาคารอันตรายลงมาก็จะไม่คุ้มอีกละนะเราดูต้นไม้ที่ไม่สูงจนเกินไป ต้นพุ่มเหมือนวัดเรามีต้นอโศกนะต้นอโศกนี่เป็นต้นไม้ที่ไม่สูง นะเย็น โยมไหนไม่สบายใจไปอยู่ใต้ต้นอโศกเด้อจะหายเศร้าหายโศกเพราะมันเย็น แม่นี่แม่นี่เราไปนั่งมาเด้อนะเพราะว่ามันเย็นจริงๆเพราะว่าต้นนี้นี่ใบจะไม่ค่อยหล่นนะใบใหญ่ นะสลัดใบน้อยนะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความดีหรือว่าคุณค่าของต้นไม้แต่ละอย่างมีความต่างกันกินร่มไม่ได้แต่ว่าร่มเย็นดีมากแล้วก็ไม่สูงจนเกินไป นี่คือหลายๆอย่างฉะนั้นมา Wat Sai Ngam มีของดีเยอะนะ โยมจะสามารถ นะเลือกนะหรือว่าจะเอาไปใช้ได้หรือไม่แล้วแต่ญาติโยมมันจากทางวัดพยายามเน้น พยายามทำวัดให้ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่นะใหม่ๆก็ยากนะยากมาก เพราะว่าเราคุ้นเคย กับประเพณีแต่ก่อน มาวัดก็มาสูบบุหรี่กับพระข้างล่างกุฏิก็มีแต่ก้นบุหรี่เต็มไปหมดนะ อยากกินเหล้าก็มากินกันในวัดทำเหล้าโทในวัดอย่างเงี้ยแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แต่พออาตมามาอยู่อาตมาก็ค่อยแก้ไปเรื่อยๆปรับนะอันนี้ไม่ดีก็บอกญาติโยมนะบางทีญาติโยมก็ไม่พอใจบ้างนะด่าบ้างอะไรบ้างอาตมาก็ไม่สนใจ เพราะว่าเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี โยมจะชอบไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยฉันจะทำไม่ต้องไปประชุมชาวบ้านหรอกชุมยากมากมีแต่งานศพบอกโยมเอ้ยบอกพยายามลดนะเหล้านะการพนันนี่ทำยากมากทั้งที่งบไม่มีเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้มานาน นะเขากลัวชาวบ้านว่าให้นะว่าทำแล้วเขาไม่อิ่มท้องไม่อิ่มคิดแบบนั้นญาติโยม พอตอนหลังมาอาตมาให้มาอยู่วัดนี่นะ อย่างน้อยญาติโยมก็ประหยัดได้เยอะ นะเดือนก่อนหรือวันก่อนเห็นข่าวทางบุรีรัมย์เนาะ จัดงานศพ5 วัน หมดไป 300,000 กว่า เจ้าภาพโวยวายทำไมมันแพงขนาดนี้ แต่วัดบ้านเราไม่ถึงนะไม่ถึงแน่นอน เพราะว่าเราประหยัด นะช่วยกันประหยัดญาติโยมก็สบายใจ นะถ้าครั้งหลายๆที่มันเป็นธุรกิจนะแต่ของเราจะไม่เน้นอะไรมากเพียงแต่ให้โยมอยู่ได้งานบวชก็เหมือนกัน นะก่อนเข้าพรรษาเนี่ย ม่วงน้อยก็โทรมาหลวงตาดำโทรมาพระอาจารย์โยมมีโยมอยากบวชนะคนโทรมา ว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ อาตมาบอกว่า 3,000 ทั้งอุปัชฌาย์ทั้งพระกุศลอันดับเรียบร้อย วัดอื่นได้หรือเปล่า 3,000 ได้บ่ไม่ออก เงิน 3,000 บาทบวชแล้วบ่ บ่แล้วเห็นบ่ บัตรย่างแล้วเด้ 3,000 บาท ค่าโตถึงเนาะอุปัชฌาย์ไหม ค่าโตถึงโพดอยู่นี่ กันมาทางมันออกคนโยมมันบอกพระอาจารย์เลยอุปัชฌาย์เพิ่นเอิ้นเอา โยมในพระจมอ่ะเป็นหยังอุปัชฌาย์ต้องมาเอิ้นเอาเท่านั้นเท่านี้ หลายๆหม่องเป็นยังสันอีหลี ใจวัดนี่บ่แม่นเอาแบบง่ายๆซอยกัน กันอยากบวชถึงมาบวชอยู่วัดย่างเด้อ ยินบ่ 3,000 บวชได้ กันมามีเงินก็มาแต่โตนะบาทก็มีบวชให้ฟรีก็ได้ นะมีโปรได้วัดย่างนี่มีโปรโมชั่นเลย มาแต่โตนี่แหละ นะมาแต่โตกระใจ นะ ว่าผู้ใดขี้ข้านเฮ็ดหน้าอะไรมาวัดย่างเด้อนะให้พระมหาเพิ่นบวชให้บวชฟรีเพิ่น บาทก็มีหลายผ้าไตรก็มีหลายเป็น100 200-300 ชุดพุ่นนะ บวชให้ฟรีได้นะ นี่คือทางวัดพยายามที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการบวชประเพณีแต่ถ้าเราไปจัดงานใหญ่โตบวชหลายแสน อาตมาบวชพระนี่บวชบ่หลายเนี่ย เนื่องจากเราบวชเณรมาตั้งแต่ปี 2528 เมื่อบวชพระ วันที่ 19 พฤษภาคม 2534 ตอนนั้นเจ้าภาพ มีเจ้าภาพ ถวายงบมาประมาณ 12,000 หรือ 13,000 นี่แหละนะก็ให้พระมหาประวัติเป็นคนจัดการให้ ในกรุงเทพพระอันดับนี่เป็น 20 กว่ารูปนะ อุปัชฌาย์ด้วยเป็นพระผู้ใหญ่พระกุศล ถือบาตรบาตรก็ไม่ใช่บาตรเตเลตบาตรดำเรานี่แหละนะง่ายๆพระไตร เงิน 13,000 เหลือ ยินบ่ ถ้าบวชอยู่วัดหลวงอยู่กรุงเทพเงิน 13,000 เหลือ แต่บ้านนอกเขาบวชบ่ได้บวชยาก เห็นบ่แต่มาจากเน้นเป็นพระเขาต่อพระเลย บ่ได้ไปศึกบ่ได้ไปหยังนะยัตติเขาเป็นพระต่อเลย ประหยัดอันนี้ขนาดในเมืองได้ดิวัดใหญ่นะ วัดระดับสมเด็จนี่แหละหลวงพ่อพุทธาเห็นบ่ ได้หลายอย่างในเมืองนี่บ่ได้ยากคือบ้านนอกเฮาเด้บ่ต้องไปจัดงานให้มันยุ่งยากนะ เฮ็ดให้ง่ายก็ง่ายประเพณีโดยเฉพาะงานศพ นะบางคนเฮ็ดประกันกับใครแน่เด้บางคนบ่ได้เฮ็ดนี่ตายเลยเนี่ย แต่เฮาจะเอาคือหมู่นี่บ่ได้นะ เอาความเหมาะสมนะเอาความเหมาะสมของแต่ละคนอย่าไปคิดว่าฉันต้องได้หน้าได้ตาเหมือนคนอื่น อย่าไปคิดจังสันถ้าคิดจังสันนี่โยมตายเลยของแพง เศรษฐกิจเสมอนี่ญาติโยมของเจ้าหูเนาะ แต่มาไปซื้อของปูนก่อนบ่กี่บาทเสมอนี่เห็นแล้วบ่อยากไปใกล้เลยนะ บ่อยากเฮ็ดหยังเสมอนี่ของมันแพงงบกับบ่ใครมีนำนะอันนี้เราก็แก้ด้วยการ พยายามชะลองานก่อสร้างทาง Wat Sai Ngam ของเราก็พยายามโบสถ์ก็ชะลอแล้วนะชะลอมานะ 2-3 ปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่โควิดมานั่นแหละ เจอโควิดอีก การก่อสร้างมันก็ต้องชะลอโดยอัตโนมัตินะ เฮ็ดเป็นปลูกต้นไม้นี่แต่มาไปเฮ็ดของนิดน้อยแน่ ก็บ่มีปัญหา จนโยมคุยกับโยมอยู่ว่าถ้าทำไปแล้วช่วงนี้นี่มันรบกวนโยมแต่มาก็จะไม่ทำนะ เพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อนในการใช้ชีวิตปกติเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วถ้าวัดไปสร้างอีกก็ไปเพิ่มรายจ่ายให้กับญาติโยมอีกแม้แต่โยมจะมาเพลเนี่ย ผู้ช่วยเปรี้ยวบอกพระอาจารย์จะให้ทำเวรเพลไม่ต้องทำหรอก วัดเราบิณฑบาต ตอนเช้านี่เฉพาะแต่มาไป นะ ทางหมู่15หมู่10หมู่15นี่3ถุงย่ามเต็ม แล้วพระไม่กี่รูปจะฉันหมดว่ากับข้าว นะฉันไม่หมดนะ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาเพลนะวัดเราเนี่ยญาติโยมทำบุญดีอยู่แล้ว เพราะว่าบิณฑบาตครั้งเดียวนะไปเลี้ยงศูนย์เด็กด้วยนะ หลวงตาด้วยหลวงตาแดงเดินไม่ไหวก็เลี้ยงหลวงตาด้วย นะแม้แต่ญาติโยมนะวันก่อน โยมปรัชญาโยมโอมาบอกว่าสีข้าวไปให้ยายหานก็เลยว่าไปเอานะของวัดก็พอมีอยู่ได้แบ่งข้าวสารไปช่วยยายหานด้วย แต่ก่อนยายหานมาเรื่อยอยู่นะแต่มาช่วงบ่ายแต่มามีอะไรนิดๆหน่อยก็ให้นะ ก็พอดีทางผู้ใหญ่ สุพจน์นั่นแหละบอกว่าอาจารย์ดูชาวบ้านด้วยชาวบ้านก็เดือดร้อน แต่ถ้าให้ธรรมะไปให้ทุกคนเป็นไปไม่ได้หรอกเนื่องจากวัดก็มีกำลังจำกัดนะ พอที่จะแบ่งได้ก็แบ่งเหมือนโรงเรียนก็เหมือนกัน นะ แต่มาก็พยายามช่วยสงเคราะห์ได้อยู่ถ้ามีนะแต่เรื่องงบประมาณนี่จะให้ช่วยเหมือนแต่ก่อนไม่มีแล้ว แต่ว่าศรัทธาต่างๆก็น้อยเพราะยายก็ไม่ได้ช่วยเหมือนแต่ก่อนก็มีแต่กำลังชุมชนของเรา ที่จะช่วยกันนะฉะนั้นการบริหารของอาตมาจึงต้องปรับหลายๆอย่างแต่ก่อนเคยช่วยงานศพศพละหมื่น นะตอนหลังมา 5,000 ตอนหลังมา 3,000 ก็เลยตอนหลังมาตัดเลยหมดโปรแล้วนะ แต่ก่อนคนไหนตายเอาศพมาไว้วัดนี่อาตมามีโปรให้นะ มีเงินให้ทางวัดช่วยสงเคราะห์แต่ทุกวันนี้ช่วยไม่ไหวแล้วหมดแล้วนะ เพราะว่านะ งบประมาณเข้าไม่เยอะนะกฐินแต่ละปีก็ 2-3 แสนก็ได้ทั้งประปาอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเราจะมาใช้ งานสาธารณสงเคราะห์นี่จะไม่ได้ กองทุนมีอยู่ก็กองทุนการศึกษากองทุนวัดนะกองทุนปฏิบัติธรรม แต่มาก็ไม่ได้เอามาใช้มาง่ายนะเอามาก็ต้องส่งคืน ดังนั้นมันก็จะหายไปเรื่อยๆวัดเรามีกองทุนหลายกองทุนอยู่ เพียงแต่ไม่ได้เอามาใช้แบบขาดนะถ้าจะใช้ยังไงก็ยืมมาก่อนมีก็ส่งคืน กองทุนเราจะได้อยู่ได้รอด ปัจจัยที่ญาติโยมมอบหน้าเมรุ นะพันบ้าง500บ้าง300 200บ้างแต่แล้วแต่งาน ก็จะเข้ากองทุนนิธิการศึกษาของวัด เป็นกองทุนเกี่ยวกับส่งเสริมการศึกษาแต่ตั้งแต่ตั้งมาอาตมาไม่เคยเอามาใช้เลยนะเก็บไว้อย่างเดียวอาตมาเอาส่วนอื่นมาใช้นะ ต้องการให้มันออกดอกออกผลนะให้มากที่สุดทุกวันนี้ก็มีอยู่ 3-4 แสนนะมั้งนะอาตมาก็ไม่ค่อยได้ดูนะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นการ ออมนะวัดเรามีการออมนะ งานศพก็เหมือนกัน ปัจจัยที่ญาติโยมถวายมา 10,000 บาทที่บำรุงเมรุบำรุงโรงเย็น นะค่าดอกไม้ค่าแรงแม่บ้านค่าแรงสัปเหร่อนะ หลังจากหักแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5,000 บาท ก็จะเข้ากองทุน Wat Sai Ngam นะกองทุนวัดทุกวันนี้ก็มีอยู่หลายแสนอยู่ นี่คือเป็นเงินเก็บนะไม่ค่อยได้ใช้ ฝากเงินคล้ายๆว่าเอาไปเก็บไว้อย่างเดียว เป็นเงินกองทุนที่ พยายามที่จะทำให้วัดเรามีความเข้มแข็งเหมือนวัดในกรุงเทพ อยู่วัดชนะสงครามนี่ งบก็เยอะวัดเป็นวัดหลวงนะหลวงพ่อก็ใช้ตังกองทุนอย่างนี้แหละนะ เวลาพระรูปไหนจะสร้างคณะเจ้าคณะไหนจะสร้างก็ต้องหาเงินใหม่ เขาจะไม่เอาเงินวัดมาสร้างนะแต่ของเราก็ เงินก่อสร้างก็อยู่ในอีกบัญชีหนึ่งนะส่วนกองทุนก็อยู่อีกบัญชีหนึ่ง นะทางธนาคารบางทีก็พูดพระอาจารย์ทำไมไม่รวมเป็นบัญชีเดียว ถ้ารวมเป็นบัญชีเดียวใช้สร้างหมดเลย เพราะว่าการที่อาตมาแยกอย่างนี้ก็มาจากหลวงพ่อใหญ่วัดสารลอย นะพระพรหมวชิระโมลีนะตอนนั้นท่านมรณภาพแล้ว ท่านบอกว่ามหา บัญชีเงินวัดต้องแยกเป็น3ส่วนนะ1นะบัญชีก่อสร้าง2บัญชี นะการศึกษา3บัญชีเผยแผ่ นะให้อยู่กันคนละที่อย่าไปรวมอยู่จุดเดียวกัน ท่านบอกว่าอย่างนี้อาตมาก็พยายามทำ ก็ดีเหมือนอย่างที่ท่านแนะนำมาเพราะว่าส่วนก่อสร้างเราก็ก่อสร้างไปพอหมดเราก็พักนะ ถ้าก่อสร้างแล้วมันไม่พอก็ไปยืมส่วนใดมาแล้วก็ค่อยไปคืนส่วนนั้น ก็ทำให้กองทุนเรางอกขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนาการจาก เริ่มต้นนี่ปฏิบัติธรรมแต่มาตั้งไว้ 10,000 บาทปี 2545 นะตอนนั้นแต่มาเอาพระขึ้นเขาคิชฌกูฏแล้วงบประมาณเหลือ มาตั้งกองทุนปฏิบัติธรรมปีแรกปี6ก็เริ่มปฏิบัติธรรม2546ก็เริ่มปฏิบัติธรรมมาปีแรก ตัววันนี้รู้สึกจะเป็น 5-6 แสน 7 แสนเลยมั้งนะก็สำหรับงบกองทุนปฏิบัติธรรมเริ่มจาก 10,000 นะ เริ่มต้นจากเอางบที่ เหลือจากเอาพระพุทธรูปขึ้นเขาคิชฌกูฏนะงบเหลือแต่มาเลยมาตั้งเป็นกองทุนไว้ ตอนนั้นอาตมายังไม่ได้มาอยู่เพียงแต่เราตั้งไว้ว่าปีหนึ่งเราจะกลับมาปฏิบัติธรรมเราจะกลับไปปฏิบัติ คือชอบเราทำมาเรื่อยๆแต่วันนี้เกิดออกดอกออกผล ทำให้วัดเรามี เวลาฉุกเฉินมาเนี่ยเราไม่ต้องไปยืมข้างนอกเราสามารถจะยืมกองทุนของเรามาทำสำรองจ่ายแต่พอถึงมีงบประมาณมาเราก็เอางบไปคืนของกองทุนนี่คือการบริหารของ Wat Sai Ngam ฉะนั้นความเข้มแข็งจึง มีมากกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนไม่มีกองทุน ตั้งแต่อาตมามาอยู่ก็มีหลายกองทุนกองทุนศูนย์เด็กอย่างนี้ นะศูนย์เด็กหลายๆที่มันต้องมีกองทุนหรือเปล่าของอาตมานี่ งบเวลาเขาบริจาคญาติโยมงานศพของให้ของวัดนั่นแหละแต่ของสมเด็จก็จะเอาเงินเข้าของบัญชีของสมเด็จ อันนี้คือการที่เรามีงบมันดีอย่างนี้ นะ เวลาขาดเกินมาเราจะได้ดึงมาสำรองใช้จ่ายได้ ทำให้การบริหารง่ายขึ้นครอบครัวของญาติโยมก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีเงินออมนี่ลำบากมาก นะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมานี่ก็จะลำบากอีก เวลาจำเป็นต้องเอามาใช้มาลงทุนอีกก็ลำบากอีกไปกู้ธกส.มาอีกก็ดอกอีกนะ ฉะนั้นของวัด จึงมีความเข้มแข็งเรื่องของการเงินนะ ทุกวันนี้งบประมาณไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน เพียงแต่ การที่เรา วางพื้นฐานหรือปูพื้นฐาน มีระเบียบความชัดเจน ของรายรับความชัดเจนของรายจ่าย ก็ทำให้การบริหารมันง่ายขึ้น วันที่ 25 สิงหาคมทางจังหวัดจะมาตรวจสอบ นะ งานของเจ้าวาดแต่ละรูปทั้ง6ด้านนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นงานปกครองงานการศึกษาศึกษาสงเคราะห์ สาธารณูปการสาธารณสงเคราะห์นะสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่เป็นหน้าที่ของเจ้าวาดแต่ละวัดนะทำอะไรบ้างของเรามีข้อมูลอยู่แล้วนะก็เลยคิดว่าไม่ยากนะเราก็ไปชี้แจงอธิบายให้ทางจังหวัดได้เข้าใจว่าเรามาอยู่วัดเรานั้นรายรับรายจ่ายเรา มีบัญชีรายรับรายจ่ายชัดเจนแต่ละปี นะยอดแต่ละปีนะ ก็ทำให้ นะสบายใจนะพอถึงเวลาทางพระผู้ใหญ่หรือทางนะ พระผู้ปกครองในจังหวัด มาตามงานปกติก็ไม่ค่อยเห็นนี่ปีนี้ที่ลงมาหรืออาจจะลงมาก่อนพระอาจารย์อาตมาอาจจะไม่รู้นะ ปีนี้ก็น่าจะได้ ไปชี้แจงเพื่อทางจังหวัดนะอยากได้ข้อมูลว่าเราบริหารงานเป็นยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ย เราจะได้นำเสนอได้เพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้ว อันนี้คือความโชคดีของวัดเรา นะสุดท้ายนี้ บุญกุศลที่ทางญาติโยมได้มาร่วมกันทำในวันนี้จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย ส่งไปให้วิญญาณของบรรพบุรุษนะเทวดารักษาสัตว์ทั้งหลายพรหมยมยักษ์ทั้งหลาย นะเปรตทั้งหลาย นะสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนะ สัมภเวสีทั้งหลายนะจงได้อนุโมทนาในบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปด้วยชอบประกอบโดยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้น จงประสบผลสำเร็จแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนเทอญ